ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำเว็บไซต์นะครับที่จะสามารถดาวน์โหลด Template PowerPoint แบบสวยๆได้ฟรีนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ นี่นะครับคือตัวอย่าง PowerPoint ที่ผมดาวน์โหลดมานะครับ จะสังเกตว่าสวยมากๆเลยนะครับ เป็นแบบอินโฟกราฟิกนะครับ ซึ่งเราสามารถดาวน์โหลดฟรีนะครับ แล้วเราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ นะฮะเห็นไหมครับ นี่คือ นะครับเราสามารถนำไปปรับใช้ในงาน นำเสนอหรือการจัดการเรียนการสอนได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่เว็บไซต์กันเลยดีกว่านะเปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับพิมพ์ที่ช่อง Search นะครับ th dot png three dot com นะครับ นี่นะครับตามนี้เลยนะครับ จากนั้นกด Enter ครับ แล้วนะครับด้านบนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกนะ นะครับ เราก็ทำการกดสมัครสมาชิกนะครับ ตรงนี้นะครับสมัครสมาชิกก็จะให้เลือกว่าจะสมัครด้วย ไลน์ Face หรือ Gmail ก็ได้ในที่นี้ผมใช้ Facebook นะครับในการสมัครนะ นะครับ จากนั้นมาที่ช่อง Search นะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบของสิ่งที่เราต้องการจะดาวน์โหลดได้นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกเป็น PowerPoint นะครับ ผมลองพิมพ์คำว่า education นะครับไป นี่ครับ ลองพิมพ์นะ ขึ้นไหม นี่ครับ เราก็จะเจอนะครับ Template PowerPoint เยอะมากๆเลยนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดฟรีได้นะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ Template ตัวตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับ นี่เราก็มาคลิกนะครับ เอาเมาส์มาชี้นะ มันจะขึ้นนะครับ ตรงเป็นสีส้มๆเนี่ยเขียนคำว่า PowerPoint นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลย นะครับ โควต้านะครับ จะมีให้แค่วันโหลดได้วันละสองครั้งนะครับ ตอนนี้ผมโหลดไปแล้วครั้งหนึ่งนะนะครับ นี่ผมจะโหลดอีกครั้งหนึ่ง ผมก็หมดโควต้าแล้ววันนี้นะครับ กดดาวน์โหลดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ จะเห็นไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็กดคำว่า เปิดนะครับ เราลองเปิดดูก่อนนะครับ นี่ครับ จะเจอไฟล์ PowerPoint นะครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปครับ อ่า แล้วก็กดเปิดการใช้งานครับ เห็นไหมครับว่าเราก็จะได้ Template PowerPoint สวยสวยน่ารักน่ารักมาใช้กันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ